สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจูเนียร์2พระบ้าน EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 578 แล้วนะคะ วันนี้มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้มาในราคาเดียวนะคะ องค์ละ 500 บาท ขอให้พี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจแล้วค่อยปิดนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนนะคะ โทรสายด่วนสายตรง เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0826205910 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน พี่ๆแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านค่ะพระทุกรายการเป็นพระของทางที่บ้านน้องเอง องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิดนะคะ น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ รบกวนเวลาพี่ๆไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันนะคะสำหรับค่ะกติกาของทางร้านนะคะ ทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนนะคะ สมมติว่าพี่ๆต้องการปิดรายการนี้หมายเลขที่ 19 ให้แจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่ 19 EP ที่ 578 ช่องจูเนียร์2พระบ้าน เพียงง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็ว ไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ 50 รายการวันนี้พร้อมแล้วนะคะ ขนมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆ มีทั้งเนื้อดินชินผงรูปหล่อเครื่องรางแบ่งปันนะคะ ราคาองค์ละ 500 บาท แถมจัดส่งฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการที่1นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระ12 มหาวันลำพูนนะคะ พิมพ์ซุ้ม2เส้น เนื้อเป็นเนื้อดินถักลวด สภาพดูสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ จะเป็นพิมพ์2เส้นนะคะ ถักลวดสวยงาม เนื้อจะเป็นเนื้อดินนะคะ พี่ๆมวลสารรอบองค์จะดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละนะคะ 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะ 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่2หมายเลขที่2นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตาราม พร้อมตลับสวยๆแบบนี้เลย ไปพร้อมกับตลับเงินนะคะ ลงยาสวยๆ ด้านในนะคะ พี่ๆมวลสารดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ เป็นพระเก่าพระโบราณนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน ด้านหลังนะคะ ไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่3หมายเลขที่3องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตาราม พร้อมตลับเงินนะคะ แกะลายสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆด้านในนะคะ มวลสารจะดูชัดเจนมากๆ มวลสารด้านในนะคะพี่ๆจะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะน้องให้ราคาแบ่งปันองค์ละ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนสามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่4หมายเลขที่4นะคะองค์นี้ค่ะเป็นเหรียญพัดยศ ปี 2516 หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเนื้อทองแดงเลี่ยมกันน้ำกรอบเงินแกะลาย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะพี่ๆใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยเลี่ยมกรอบเงินแกะลายสวยๆด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะสวยงามแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่4ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่5ค่ะ หมายเลขที่5นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โตเนื้อทองแดงปี 2511 วัดประดู่ชิมพีนะคะเลี่ยมกันน้ำกรอบเงินแกะลาย เลี่ยมกันน้ำกรอบเงินแกะลายนะคะใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาดูชัดเจนนะคะด้านหลังจะเป็นหลังยันปี 2511 พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่5ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่6ค่ะหมายเลขที่6นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญมทบหลวงพ่อเกษมเขมโกปี 2518นะคะพร้อมเลี่ยมกันน้ำสวยๆเลยพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะสภาพใช้งานสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังรอยจานองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ500 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่าอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์นะคะรีบทักรีบโทรเข้ามาหาน้องกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่7หมายเลขที่7นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระปุหนังกุวัดมหาวันนะคะ องค์นี้จะเป็นจังหวัดนครราชขออภัยค่ะเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นกุมหาธาตุเนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองค่ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยใบหน้าดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์นะคะจะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆค่ะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะเป็นหมายเลขที่7ให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่500 บาทจัดส่งให้ฟรีต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่8หมายเลขที่8นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระกิ่งพิมพ์ใหญ่เนื้อสำริดวัดบวรนิเวศวิหารนะคะสวยๆแบบนี้เลยใบหน้าดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์นะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆใต้ฐานจะเป็นฐานรอยจานพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่8ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่9หมายเลขที่9นะคะองค์นี้จะเป็นพระกิ่งก้นทองหลวงพ่อเดิมใบหน้าดูคมดูชัด ใบหน้านะคะดูคมดูชัดแบบนี้เลยเป็นเนื้อสำริดนะคะเป็นพิมพ์ก้นทอง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นฐานยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่ 9 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 10 องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกปี 2478 รายละเอียดนะคะจะประมาณนี้เลยเป็นพระเก่าพระโบราณแต่ว่ารายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีด้านหลังนะคะ จะเป็นหนังสือ ตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลยค่ะน่าเก็บสะสมมากๆ เป็นพระเก่าพระโบราณพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 11 หมายเลขที่ 11 นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองหน้าพญาครุฑเนื้อเปียกทองค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อเปียกทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังพญาครุฑปี 2408 องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 12 หมายเลขที่ 12 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระยอดธงเนื้อสำริดทองกุวัดไก่เตี้ย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาใบหน้าดูคมดูชัด รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูสวยงามแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อสำริดทอง ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 13หมายเลขที่ 13 องค์นี้นะคะ จะเป็นพระมเหสวนกุวัดศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ จะเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้า น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์น้องจะเป็นเบอร์ 0826205910 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 14 หมายเลขที่ 14 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญหล่อแซยิดนะคะ หลวงพ่อรอด วัดวังน้ำบนนะคะ เป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูชัดเจนนะคะ มีตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท ถ้าสนใจนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 15 หมายเลขที่ 15 นะคะ องค์นี้ค่ะพี่ๆจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโสธร เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อโสธรวัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ใบหน้าดูคมดูชัดปี 246 จะเป็นปี 62 ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย เป็นเหรียญเก่าเหรียญแก่เป็นเหรียญโบราณนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 16 หมายเลขที่ 16 นะคะ พี่ๆองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ ใบหน้าดูชัดเจน วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีเป็นเนื้อทองแดงรมดำใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังเตารีดค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 17 หมายเลขที่ 17 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ๆรูปเหมือนปั๊มเลย ปี 2482 วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เนื้อจะเป็นเนื้อกะไหล่เงิน เป็นพระเก่าพระโบราณนะคะ เป็นของเก่าของโบราณรายละเอียดนะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 18 หมายเลขที่ 18 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารปี 2520 ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ จะเป็นเนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน อยู่ที่ราคาองค์ละนะคะ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ จะเป็นเนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆสวยงามแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 19 หมายเลขที่ 19 องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังราชวรวิหารนะคะ เป็นเนื้อสำริดทองสวยงามมากๆเลยค่ะองค์นี้ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 20 หมายเลขที่ 20 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ปี 2515 หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร สวยๆแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์นะคะ พี่ๆองค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ 20 ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 21 หมายเลขที่ 21 องค์นี้จะเป็นพระผงนะคะพี่ๆ เป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ เลี่ยมกรอบกันน้ำสภาพใช้งานนะคะ แบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาท ด้านหลังจะเป็นหลังภาษาจีนค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้หรือว่าอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 22 หมายเลขที่ 22 นะคะ พี่ๆองค์นี้ค่ะ เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็ก ปี 2515 วัดละหารไร่จังหวัดระยอง มีฝังตะกรุด1ดอกนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ จะดูสวยงามแบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี พี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้เล็งองค์นี้ไว้อยู่นะคะ หรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 23 หมายเลขที่ 23 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราช ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังปาบห่อ เนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลเงินเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาชัดเจน น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 24 หมายเลขที่ 24 องค์นี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรค่ะ เนื้อทองแดง เป็นเหรียญรุ่นที่ 9 ปี 2513 วัดป่าอุดมสมพร ด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังรอยจานแบบนี้เลย น้องแบ่งปันให้นะคะ อยู่ที่ราคา 500 บาทจะส่งให้ฟรีส่วนด้านหน้าค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัด องค์นี้น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 25 หมายเลขที่ 25 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเสด็จพ่อร5พิมพ์ฉลุใบหน้าดูคมชัด เม็ดตาดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเนื้อจะเป็นเนื้อสำริดดำด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะจะเป็นพระสมเด็จอาจารย์โตนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท รีบทักรีบโทรเข้ามากันด่วนๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 26 หมายเลขที่ 26 นะคะพี่ๆองค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญที่ระลึกในงานเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรป เหรียญเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่แบบนี้เลยเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญดูคมชัดใบหน้าดูชัดเจนนะคะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือนะคะ ดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 27 หมายเลขที่ 27 องค์นี้เป็นเหรียญโสธรกรมตำรวจปี 2538 เลี่ยมกันน้ำกรอบเก่านะคะ มาพร้อมกับกรอบเดิมๆแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นหลังกรมตำรวจนะคะ และเป็นหลังตัวหนังสือน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 28 หมายเลขที่ 28 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะคะ หลวงพ่อเปิ่นเนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลเงินเป็นเหรียญรุ่นพิเศษเลย ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาชัดเจน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังตัวหนังสือ วัดบางพรมนะคะวัดบางพระนะคะพี่ๆปี 2519 น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์เลย พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนสามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 29 ค่ะ หมายเลขที่ 29 นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลค่ะพี่ๆ เป็นเนื้ออัลปาก้าสวยๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ปี 2507 วัดป่าอุดมสมพร ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน ด้านหลังจะเป็นหลังตัวหนังสือและหลังรอยจาน พี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้หรือว่าอยากบูชาองค์นี้ต่อนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นหมายเลขที่ 29 ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 30 หมายเลขที่ 30 องค์นี้เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อกะไหล่ทองสวยๆเลย วัดหน้าต่างนอกค่ะ เม็ดตาดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เหรียญยังเป็นเหรียญดูชัดเจนแบบนี้อยู่นะ เป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณแต่ว่าเหรียญดูคมดูชัดมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 31 ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 31 ค่ะ หมายเลขที่ 31 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อเพชรปี 2482 เนื้อกะไหล่ทองนะคะ วัดท่าหลวงนะคะ พี่ๆเหรียญดูชัดเจนแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย เป็นปี 2472 นะคะ เป็นเนื้อทองแดง ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อน้องเข้ามาผ่านเบอร์โทรสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 32 หมายเลขที่ 32 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ บรมราชาธิราช เสด็จกลับจากยุโรปนะคะ เป็นเนื้อกะไหล่เงิน ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ๆเป็นเสด็จ <coughs> ด้านหลังจะเป็นหลังเสด็จกลับจากยุโรปเป็นตัวหนังสือ ตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 33 หมายเลขที่ 33 นะคะ องค์นี้ค่ะพี่ๆจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ใบหน้าดูคมดูชัดลงยาสวยงาม ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นหลังยันนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 34 หมายเลขที่ 14องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้ออะไหล่ทอง วัดอัมพวันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ใบหน้าดูคมชัดมากๆ ด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนสามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 35 ค่ะ หมายเลขที่ 35 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ วัดนนทีนะคะ ปี 2489 เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังรอยจาน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ เป็นเบอร์โทร 0826205910 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 36 หมายเลขที่ 36 นะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหัวนะคะ วัดเป็นวัดกลางวันเย็นนะคะ รุ่นแรกใบหน้าดูคมดูชัดเมตตาชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 37 หมายเลขที่ 37 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาชัดเจน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยัน องค์นี้น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จะส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์เช่นกันค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นพระเก่าพระโบราณแต่ว่ารายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 38 หมายเลขที่ 38 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน จังหวัดกาญจนบุรีใบหน้าดูคมดูชัดนะคะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเก่าเหรียญเดิมแล้วนะคะ พี่ๆแต่ว่าเหรียญยังดูคมดูชัด ด้านหลังเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือนะคะ ดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้ค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 39 หมายเลขที่ 39 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะ วัดดอนไร่สวยๆแบบนี้เลยเป็นเหรียญเก่าเหรียญเดิม เป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะ หายากมากๆแล้วแต่ว่าเหรียญนะคะยังดูคมดูชัดใบหน้าดูชัดเจนนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาชัดเจนด้านหลังค่ะจะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนพี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 40 หมายเลขที่ 40 องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงลงดำเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาชัดเจนแบบนี้เลยสวยงามมากๆค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนเลยน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะ500 บาทจัดส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 41 หมายเลขที่ 41 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2482 วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ มาพร้อมกับห่วงเชื่อมเดิมแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 42 หมายเลขที่ 42 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อพุ่มนะคะ วัดบางโคใบหน้าดูคมชัดเมตตาชัดเจน เหรียญเป็นสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ตั้งแต่หมายเลขที่ 1 นะคะ จนถึงหมายเลขสุดท้ายสามารถติดต่อน้องสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 หรือว่าใช้เบอร์โทร add ไลน์เข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 43 หมายเลขที่ 43 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ ปี 2507 วัดใต้จังหวัดกาญจนบุรี ใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาชัดเจนแบบนี้เลย เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดง ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ และตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 44 จะเป็นพับปิดตานะคะ หมายเลขที่ 44 จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน เนื้อเป็นเนื้อโลหะสำริดทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อโลหะสำริดทองนะคะ สวยงามแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังแบบ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบนะคะ มีรอยจานชัดเจนน้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 45 หมายเลขที่ 45 องค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อโบยวัดมะนาว เป็นเหรียญหลวงพ่อโบยนะคะ วัดมะนาวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจะเป็นเนื้อสำริดนะคะ องค์นี้เป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้วนะคะ พี่ๆเป็นเหรียญหล่อพิมพ์สองหน้า เป็นเหรียญหล่อพิมพ์สองหน้าแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีและมีบริการเก็บปลายทาง ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอน สามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 46 หมายเลขที่ 46 องค์นี้เป็นเขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท เป็นเสือนะคะพี่ๆ เป็นของเก่าของโบราณไม่ค่อยมีแล้วหายากมากๆแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 47 องค์นี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปานเช่นกันวัดคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ มีรอยจานชัดเจนนะคะพี่ๆ มีรอยจานทั่วองค์ชัดเจนเลย ใบหน้านะคะดูสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้วนะคะ พี่ๆไม่ค่อยมีแล้วนะ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 48 หมายเลขที่ 48 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงคาราม น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลย ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่ 48 ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 49 องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ว่าจุฬาเล็ก ลงรักปิดทองวัดสะพานสูงนะคะ ผิวจะเป็นผิวแห้งค่ะ ผิวเป็นผิวแห้งมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 50 หมายเลขสุดท้ายนะคะ ของ EP นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับ วัดอนงคารามนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์พิมพ์หัวจรวดสวยๆแบบนี้เลย จะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ พิมพ์หัวจรวดนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันองค์ละ 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ สวยงามมากๆเลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปัน 500 บาททุกองค์จะส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด 50 รายการแล้วนะคะ น้องต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลย ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ อย่าลืมโทรหาน้องสายด่วนสายตรงได้ที่เบอร์โทร 0826205910 ผิดพลาดประการใด น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆ มาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันนะคะ วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ